วันนี้ก็มี Combo Set อีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือพ่นกันสนิมแล้วก็เคลือบแก้ว เมื่อเช้าเนี่ย พ่นกันสนิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เราจะทำการเคลือบแก้ว ก็ล้างเคลียร์คราบสลายคราบเก็บซอกมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังขัดสีกันอยู่เดี๋ยวไปดูกันไป
เมื่อเช้านี้ไม่สามารถถ่ายคลิปได้ทันนะครับ ถ่ายได้แต่รูปภาพมาฝาก อันนี้กันสนิมเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูงานสีกันดีกว่า
ก็เท่าที่เห็นจะมีริ้วรอยอยู่บ้างเนาะเพราะว่ารถใช้งานมาก็ขูดขีดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนี้น่าจะโดนประมาณพวกกิ่งไม้อะไรพวกนี้ พวกนี้ขัดไม่หายนะ แต่มันจะจางลงเยอะนะครับ เนี่ยก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ ตรวจสอบตรวจสอบสภาพผิวนะครับ สีดำเนี่ยเป็นสีที่สวยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยต้องต้องคอยดูแลดีๆ ใช้ผ้าที่สกปรกมาเช็ดก็ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นรอย
ตรวจสภาพผิวสีแล้วนะครับ ก็ต้องมีแก้กันพอสมควรแหละก่อนที่จะเคลือบแก้ว ทีมงานก็จัดเต็มไปเลยครับ ทั้งขัดหยาบขัดละเอียดปรับให้สวยปิ๊ง
นี่คือ Honda Civic เมื่อเช้านะครับ ที่น้องเขาทำการขัดผิวปรับสภาพสี ตอนนี้เคลือบแก้วเสร็จแล้ว แต่ว่าผมถ่ายขั้นตอนการเคลือบแก้วไม่ทันจริงๆ ต้องขออภัยนะครับ ก็มาชมผลงานดีกว่าพอดีติดงานด้วยแหละเนาะนี่ เห็นไหมครับว่าไฟดวงมันจะคมชัดแบบนี้เลยฉ่ำๆอ่าลากกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา นะครับ สภาพผิวสีเนี่ยมันก็จะดูเป็นประกายสวยมากขึ้นนะครับ มีความฉ่ำมีความแวว แล้วก็เมื่อเช้าที่ว่าเห็นสภาพผิวสีตรงนี้มันเป็นรอยเยอะนะครับ ตอนนี้ก็จางลงเรียบร้อยนะครับ ก็สวยเลยนะครับ แบบนี้เลย ใครอยากจะถนอมผิวสีนะครับ ก็แนะนำเคลือบแก้วก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ช่วยปกป้องแลกเกอร์เราจากพวกขนกรดขี้นกยางไม้นะครับ หรือว่าริ้วรอยเล็กๆน้อยๆที่เป็นขนแมวเนี่ยตัวชั้นเคลือบแก้วก็จะช่วยปกป้องให้รถเราปลอดเนาะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยปกป้องรถเราครับ สีดำเนี่ยเวลาทำแล้วมันจะขึ้นมากๆเลยเนาะ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองทักทายมาคุยกันนะครับยินดีให้บริการบ๊ายบายไปละ